สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาสอนอัปเดตเกมนี้นะ นี่เกมนี้เลย ทุกคนไม่ต้องลบนะ นี่อย่างแรกให้ทุกคนกดเข้าไปใน YouTube กดเข้าไปใน YouTube เลย แล้วให้ทุกคนพิมพ์ ให้ทุกคนพิมพ์แบบนี้นะ นี่ แล้วให้ทุกคนกดเข้าไปที่คอมเมนต์นะ แล้วก็เลื่อนนะ ทุกคนก็จะได้ลิงก์มาแล้วนะ นี่ ทุกคนก็กดเข้าไปในลิงก์เลย แล้วก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะได้นะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ย กดบัญชีของตัวเองเลยนะ เดี๋ยวเราจะกดบัญชี และทุกคนเนี่ย กดตรงนี้เลย
ลุงไม่ไหวก็พอ
และให้ทุกคนเนี่ยรอนะ อันนี้เราโหลดแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเลยเนาะ นี่ก็จะได้แล้วนะ ให้ทุกคนเนี่ยกดเปิดนะ ถ้าเกิดทุกคนยังไม่อยากเล่นเนี่ยก็กดเสร็จนะ นี่ก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงนะนี่ไงหมุนได้ นี่ไงหมุนได้ละ นี่อันนี้เราจะปรับเลยเนาะ ไม่ต้องบอกหรอก เพราะตอนนั้นเราสอนไปแล้วนะ นี่ที่ปรับตรงนี้นะ ก็กด play เล่นไปเลย นี่อาวุธมันก็จะมีมาใหม่นะ เราไม่รู้ว่าปรับฟิลเตอร์ตรงไหนมันไม่มีที่ให้ปรับอะพอนี้เราก็เพิ่งอัปเดตมาเหมือนกันอะอันนี้คือปุ่มหัวล้อนะ อันนี้คือปุ่มวิ่ง อันนี้คือปุ่มเดินนะ ส่วนอันนี้คือปุ่มหยิบของ อันนี้ปุ่ม อะไรวะเปิดปิดห้องเหรอ อันนี้เราก็ไม่รู้เรา มันค่อนข้างแหลกอะ อันนี้คือปุ่มค่า อันนี้คือปุ่มคาอันนี้คือปุ่มคานะ มันค่อนข้างแหลกนะทุกคน นี่ก็มี อาวุธด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอา มีถังดับเพลิงด้วยนะ นี่มันมีละ อัปเดตครั้งนี้มัน มีอาวุธหลายอยู่นะ อันนี้ มันมีอาวุธหลายอันอยู่นะ เนี่ยนี่คือดาบนะ มันค่อนข้างแหลกเลยอะ
ฉายภาพนโยบาย 11 ด้านให้คนกรุงเทพ โดยเฉพาะการที่ต่างเพื่อคน
แป๊บนึงนะ
มุ่งสร้างกทมให้เป็นมหานครที่ผู้คนมีความสุข
นี่
ประกอบอาชีพได้สะดวกและนำเสนอการแก้ไขปัญหาเฉพาะเขตโดยเฉพาะในฝั่งธนบุรีค่ะ
ก็จะมีตู้กดน้ำด้วยนะ แต่ไม่รู้มันกดได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองก่อน โอเคมันกดไม่ได้นะ
การเปิดเวทีปราศรัยนะคะก็มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
แป๊บนึงนะมันแหลกเราก็เลยเดินชนนะ
และหนึ่งนโยบายสำคัญของเหล่าผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาสอนหาอาวุธ เยอะๆเลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย